เตรียมพร้อมแล้ว อาจารย์หมายความว่าเยี่ยงไร คงมิได้ให้ข้าเอาคืนจริงๆหรอกนะ และแม้ว่าข้าจะอยากเอาคืนจริงๆก็เถอะแต่เรื่องบางเรื่องแค่เก็บไว้ในใจก็พอแล้ว หากข้าเอาคืนจริงๆอาจารย์อาจจะแอบใช้ลมปราณเพื่อป้องกันและสะท้อนกลับทำให้ข้าบาดเจ็บได้หากเป็นเช่นนั้นต่อไปอาจารย์จะมีหน้ายืนอยู่ในสำนักชิงหยางได้เยี่ยงไรกัน ยิ่งไปกว่านั้นแม้อาจารย์จะตีข้าอย่างหนักแต่สุดท้ายก็เป็นคนช่วยฟื้นฟูลมปราณให้ทั้งยังมอบโอสถบำรุงปราณให้อีก ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเพราะคุณสมบัติของข้ามิดีเอง หลังจากชั่งใจอยู่สักพัก อาจารย์ท่านเข้าใจผิดแล้ว หลี่ซิวหยวนมุมปากยกยิ้มฝืดเฝื่อนขึ้นมาก่อนจะเอ่ยต่อว่าอาจารย์ข้าหมายความว่าคุณสมบัติของศิษย์น้องฉางชิงสูงถึงเพียงนี้ศิษย์คงจะไร้ความสามารถจริงๆขอรับ ทันทีที่สิ้นเสียงนักพรตชิงอวินก็ถอนหายใจออกมาทันที จากนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างยินดีเรื่องนี้มิยากฉางชิงนั้นยังมิเคยบำเพ็ญเพียรมาก่อนเช่นนั้นพรุ่งนี้ก็ให้เจ้าเป็นคนสอนเขาโดยเริ่มตั้งแต่หลักการขั้นพื้นฐานเสียก่อน หลี่ซิวหยวนพยักหน้ารับอย่างมิมั่นใจนัก ส่วนพวกเจ้าต้องจำเอาไว้ให้ดี นักพรตชิงอวินเอ่ยกำชับอีกครั้งฉางชิงเกี่ยวพันถึงอนาคตของสำนักชิงหยางของเราหากอีกครึ่งปีฉางชิงสามารถเข้านิกายกระบี่สวนได้หลักก็เชื่อว่าสำนักชิงหยางของเราจะต้องพลอยรุ่งเรืองตามไปได้อย่างแน่นอน คุณสมบัติของพวกเจ้ามิได้ด้อยกว่าผู้อื่นขอเพียงมีทรัพยากรในการบำเพ็ญเพียรมากกว่านี้จะต้องเป็นยอดฝีมือที่ไร้เทียมทานได้อย่างแน่นอน เอ่ยเพียงเท่านั้นนักพรตชิงอวินก็สบตากับหลี่ซิวหยวนอีกครั้งก่อนจะหมุนตัวจากไป ตอนนั้นเองชวิเวินเซียที่นั่งตรงข้ามกับหลี่ซิวหยวนก็กลอกตาใส่หลี่ซิวหยวนอย่างมิเกรงใจ หลี่ซิวหยวนข้าคิดว่าครานี้เจ้าจะมีความกล้ามากกว่านี้เสียอีก แต่สุดท้ายก็ยังกระจอกเหมือนเดิม ชวีเหวินเซียกระตุกมุมปากพลางแค่นเสียงออกมา หลี่ซิวหยวนหัวเราะเยาะตัวเองพลางเอ่ยว่าข้าเคยคิดที่จะเอาคืนจริงๆแต่เยี่ยงไรเสียอาจารย์ก็คืออาจารย์จะด้วยความผูกพันหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามข้าจะทำเช่นนั้นได้เยี่ยงไรกัน ชวีเหวินเซียมีท่าทีอ่อนลงพลางเอ่ยเรียบๆว่าแม้จะเป็นคนไร้ประโยชน์แต่อย่าได้ขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของศิษย์น้องเล็กเด็ดขาดมิเช่นนั้นข้ามีเอาเจ้าไว้แน่ เอ่ยจบชวีเหวินเซียก็ลุกขึ้นและพาจือเหยาออกไปทันทีหลี่ซิวหยวนอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะมีสีหน้าสับสนพลางส่ายศีรษะไปมา วันต่อมา เมื่อขอบฟ้าค่อยๆสว่างขึ้น เย่ฉางชิงที่หลับมิค่อยสนิทตลอดทั้งคืนหลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เฝ้ารอการมาของศิษย์พี่ใหญ่อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ผ่านไปมินานด้านนอกก็มีเสียงเรียบนิ่งของศิษย์พี่ใหญ่หลี่ซิวหยวนดังขึ้น ศิษย์น้องเจ้าเตรียมตัวพร้อมหรือยังที่จะไปฝึกกับข้าที่เขาด้านหลัง สิ้นเสียงเย่ฉางชิงก็เดินออกมาจากด้านในห้อง เย่ฉางชิงคารวะศิษย์พี่ใหญ่ ทันทีเห็นหลี่ซิวหยวนที่อยู่ในในชุดคลุมตัวยาวและมีลักษณะโดดเด่นเย่ฉางชิงก็ได้ประสานมือคารวะทันที เห็นเช่นนั้นสีหน้าของหลี่ซิวหยวนก็มีความสับสนเผยออกมาแวบหนึ่งก่อนจะโบกมือไปมาศิษย์น้องเย่แม้เจ้าจะมิสามารถเข้ามาเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการของสำนักชิงหยางได้แต่นับแต่นี้ไปพวกเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องร่วมสำนักกันแล้วเช่นนั้นมิจำเป็นต้องมากพิธีหรอก เอ่ยถึงตรงนี้หลี่ซิวหยวนก็ได้เพ่งสมาธิพลางหยิบขวดหยกใบหนึ่งออกจากแหวนเก็บสมบัติก่อนจะส่งให้เย่ฉางชิง ขวดหยกใบนี้มีโอสถบำรุงกำลังอยู่หลายสิบเม็ดเจ้าเพิ่งจะเริ่มบำเพ็ญเพียรยังมิสามารถที่จะมิกินอาหารได้เช่นนั้นก่อนเริ่มบำเพ็ญเพียรให้เจ้ากินยาบำรุงนี่วันละหนึ่งเม็ดหลี่ซิวหยวนกำชับอย่างใจเย็น เย่ฉางชิงพยักหน้ารับก่อนจะเก็บขวดหยกนั้นเอาไว้ในแหวนเก็บสมบัติ จริงสิศิษย์พี่ใหญ่ข้ามีคำถามอยากจะถามขอรับ เย่ฉางชิงลังเลเล็กน้อยในที่สุดก็อดมิได้ที่จะเอ่ยถามออกมาหลี่ซิวหยวนจึงเอ่ยเสียงเรียบว่าศิษย์น้องเย่มีอะไรก็พูดมาเถอะ ศิษย์พี่ใหญ่เมื่อวานนี้ข้าเลือกภาพเทพปีศาจโบราณภาพนั้นมาจากหอเก็บตำรา เย่ฉางชิงเอ่ยด้วยท่าทางเคร่งเครียดทว่าเคล็ดวิชาที่ข้ารู้แจ้งมาจากภาพเทพปีศาจโบราณนั้นหากฝึกแล้วจะมิสามารถใช้เคล็ดวิชาอื่นได้อีก ศิษย์พี่ใหญ่ภายในสำนักของเราคิดว่าคงมีคนเคยรู้แจ้งเคล็ดวิชาขั้นสูงจากภาพเทพปีศาจโบราณมาก่อนแล้วเช่นนั้นข้าจึงอยากขอคำชี้แนะจากศิษย์พี่ใหญ่ว่าข้าจะสามารถบำเพ็ญเพียรด้วยเคล็ดวิชาขั้นสูงนี้ได้หรือไม่ขอรับหลี่ซิวหยวน